ด้วยวิธีการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมผ่านสายสวนแบบไม่ต้องผ่าตัดเป็นรายแรกของภาคตะวันออกครับ
ตามวิสัยทัศน์ของเราที่เรา
นายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายแพทย์ธันวาพิทักษ์สุธีพงศ์รองผู้อำนวยการด้านการบริหารศูนย์ความเชี่ยวชาญระดับสูง และสาขาโรคหัวใจ นายแพทย์สุชาติตันติรามัยรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์1และคณะแพทย์พยาบาลร่วมกันแถลงข่าว ซึ่งถือเป็นความสำเร็จในเรื่องของการทำหัตถการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมด้วยเทคนิคการใช้สายสวนแบบไม่ต้องผ่าตัดเป็นรายแรกของภาคตะวันออกนะครับ กรณีนี้ก็เป็นผู้ป่วยหญิงวัย 93 ปี อายุเยอะทีเดียวนะครับ ป่วยด้วยอาการลิ้นหัวใจตีบทำงานผิดปกติอย่างรุนแรง ท่านนี้มีอาการน้ำท่วมปอดร่วมด้วยครับ ก็เข้ารับการรักษาด้วยการติดเครื่องกระตุ้นหัวใจ แต่ว่าอาการยังไม่ดีขึ้น เบื้องต้นเลยได้เข้ารับคำปรึกษากับนายแพทย์โพจัญญาวนิชนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลพระปกเกล้า ก็มีการแนะนำให้เปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมด้วยเทคนิคการใช้สายสวนแบบไม่ต้องผ่าตัด หรือเขาเรียกว่าทำทาวี่นะครับ จากนั้นคณะแพทย์พยาบาลศูนย์โรคหัวใจจึงได้ประเมินคนไข้คนนี้เพื่อวางแนวทางการรักษา ร่วมกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลรามาธิบดี หลังจากที่เข้าทำหัตถการผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ปัจจุบันตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวที่บ้าน โดยทางญาติได้เข้าร่วมการแถลงข่าวด้วยนะครับ ก็เปิดเผยว่าอาการก่อนที่จะเข้ารักษาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีการขอบคุณคณะแพทย์ที่ให้การรักษาจนสำเร็จลุล่วง ก็นับเป็นการสร้างความสุขให้กับผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวอีกครั้งครับ
เอ็กโคหัวใจก็บอกว่า ลิ้นมีปัญหา ลิ้นมีปัญหาต้องเปลี่ยนลิ้นพี่ฟังแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะเปลี่ยนลิ้นที่ต้องผ่าตัดอีก ยายก็บอกว่าอายุเยอะแล้วจะไหวหรือหมอ หมอก็บอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีวิธีใหม่แล้วยายใช้วิธีสายสวน
นั่นคือประชุมทีมใหญ่ทั้งของรามาและของ โรงพยาบาลพระปกเกล้าเพื่อให้เกิดความพร้อมมากที่สุดในการดูแลคุณแม่แล้วสุดท้ายแล้ว ภาพแรกที่เราเห็นก็คืออาจารย์ธันวาเดินออกมาจากห้องศูนย์แคทแลบนะคะก็คืออาจารย์แบบยิ้มมาแต่ไกลแล้วก็เนี่ยเรายังจำภาพคือเราแบบว่าเราก็คือแบบหายใจแบบว่าโล่งยกภูเขาจากอกคุณแม่ ตอบรับได้อย่างดีเลยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทีมแพทย์ทุกท่านนะคะที่ร่วมกันรักษาคุณแม่จนนะคะสำเร็จนะคะ
สำหรับศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็พร้อมที่จะรองรับผู้ป่วยทุกคนนะครับ โดยเฉพาะที่มาจากพื้นที่ 4 จังหวัดของภาคตะวันออกคือจันทบุรีตราดสระแก้วแล้วก็ระยองบางส่วน โดยกรณีของผู้ป่วยโรคลิ้นหัวใจตีบที่อยู่ระหว่างการรักษาในปี 2565 นี้ก็มีจำนวนทั้งสิ้น 207 รายครับ สำหรับเทคนิคการทำหัตถการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมด้วยเทคนิคการใช้สายสวนแบบไม่ต้องผ่าตัด ก็เกิดขึ้นในหลายโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศไทย ซึ่งจะต้องใช้ศักยภาพทั้งบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่ทันสมัยด้วย แต่ว่าปัจจัยด้านค่ารักษาก็คือเฉพาะส่วนของลิ้นหัวใจเทียมเนี่ย คุณผู้ชมครับมีค่าใช้จ่ายลิ้นละ1 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ถือว่ายังไม่ใช่สิทธิสวัสดิการจากหน่วยงานไม่มีหน่วยงานไหนมารับรองค่าใช้จ่ายให้คือต้องออกเองนะครับ อีกทั้งสปสช.ที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยเนี่ยหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี่นะฮะก็ยังไม่ครอบคลุม จึงทำให้ปัจจุบันนี้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาจะต้องเป็นคนจ่ายค่ารักษาเอง1 ล้านนี่นะฮะ ทั้งนี้นะครับลิ้นหัวใจเทียมนี่ก็เป็นนวัตกรรมที่ใช้เทคนิคสายสวนแบบไม่ต้องผ่าตัดครับมีข้อดีก็คือการลดการพักฟื้นหลังรักษาแล้วก็ลดเวลาการนอนในโรงพยาบาล เนื่องจากว่าเป็นการทำหัตถการแบบสายสวนผ่านแผลบริเวณขาหนีบทั้งสองข้าง จะช่วยลดภาวะแทรกซ้อนลดอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเสี่ยงเสียชีวิตน้อยลงกว่าการผ่าตัด ซึ่งทั้งหมดแพทย์ก็จะเป็นผู้รักษาแล้วก็ประเมินถึงความเหมาะสม เป็นกรณีกรณีไปนะครับ
กระตุ้นให้ภาคสังคมทราบว่ายังมีคนไข้กลุ่มนี้อยู่นะ เป็นคุณยายคุณแม่คุณตาคุณลุงของเรานะครับ นะที่ หลวงเนี่ยหรือว่าเรียกว่ายังไม่มีใครที่จะสามารถสนับสนุนได้เพราะว่าราคามันสูงมาก1 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ถ้าเราก็จะช่วยกันประชาสัมพันธ์อาจจะมีผู้ใจบุญหรือผู้ที่มีกำลังทรัพย์นะครับ นะช่วยคนที่ยากไร้หรือว่าคนที่ขาดโอกาสได้นะครับ ผมเรียนว่าลำพังโรงพยาบาลเองถ้าไปสนับสนุนอย่างนี้ทั้งหมดมันก็คงจะไม่ไหวเนาะเพราะลิ้นละล้าน10 คนก็10 ล้านเนาะ100 คนก็แป๊บเดียว100 ล้านแล้วแล้วเรามี200 คนนะครับ งั้นเราคงไม่ได้ทำได้ทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งถ้าเหมาะกับผ่าตัดเราก็จะส่งผ่าตัดแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราดูจากสถิติของเมืองนอกนะครับในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย พุ่งเป็นแบบกราฟชันอย่างนี้เลยนะเขาเรียก exponential มันกำลังจะมาทดแทนการผ่าตัด
ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้ายอมรับว่ากรณีความสำเร็จในการทำหัตถการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมด้วยเทคนิคการใช้สายสวนแบบไม่ต้องผ่าตัดนับเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการรักษาที่จะช่วยให้ผู้ป่วยโรคลิ้นหัวใจตีบได้มีโอกาสรอดและใช้ชีวิตต่อได้ แม้ว่าสิทธิ์ในการเบิกจ่ายจะยังไม่เอื้ออำนวยแต่ก็ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าทางโรงพยาบาลพระปกเกล้ามีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยผ่านกองทุนต่างๆของโรงพยาบาลที่เป็นจิตศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีที่ก่อตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ยังขอเชิญชวนให้ประชาชนชาวจันทบุรีร่วมบริจาคเข้ากองทุนผู้ป่วยโรคหัวใจเพื่อสนับสนุนการรักษาได้เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยในอนาคตอันใกล้นี้ทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีก็พร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มเรื้อรังที่เพิ่มขึ้นทั้งโรคมะเร็งหัวใจอุบัติเหตุหนักซึ่งทั้งหมดจะอยู่ภายใต้งบประมาณอีกกว่า 1,000 ล้านบาทที่จะทำให้โรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนชาวภาคตะวันออกได้อย่างครบวงจรครับ
ในส่วนของ UC นะฮะ30 บาทเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะ support บางส่วนมาให้นะครับแล้วก็ หลายๆกองทุนหลายๆมูลนิธิผมคิดว่าถ้าเขาเห็นผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยผมว่าเขาพร้อมสนับสนุนในส่วนของโรงพยาบาลปกเกล้าเองเราก็มีส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เรา มีการบริจาคเข้ามาในโรงพยาบาลนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาทั่วไปนะฮะในเรื่องของครุภัณฑ์ทางการแพทย์หรืออะไรพวกนี้เราสามารถจัดสรรบางส่วนมาให้ได้หากมีความจำเป็นจริงๆผมคิดว่าเราก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่มีสักทีเดียวผมคิดว่าอนาคตนะฮะก็ความต้องการจะมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ราคาก็จะถูกลงนะครับแล้วก็จะมีคนที่เห็นผลลัพธ์ก็จะมาสนับสนุนมากขึ้นครับคิดว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีเหมือนในต่างประเทศครับ